โชว์พุงนิดนึง เกี่ยวก้อยขวัญกวิน รีวิวท้อง ห้า เดือน อวดหุ่นแซ่บก่อนคลอด ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ป้ายแดงเต็มตัวหลังจากประกาศตั้งท้องไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะสำหรับนักแสดงสาวเกี่ยวก้อยขวัญกวินเกิดลาภผล ล่าสุดเจ้าตัวควงสามีไปเที่ยวพักผ่อนที่เขาใหญ่ พร้อมทั้งรีวิวการตั้งท้อง ห้า เดือนเต็ม ด้วยการอวดภาพโชว์พุงน้อยๆดูเซ็กซี่เบาๆ ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยว่า จากน้ำหนัก ห้าสิบ กิโลในวันนั้นสู่ ห้าสิบห้า โลในวันนี้ รีวิวแม่ท้อง ห้า เดือนเต็ม เป็นครั้งแรกที่รู้สึกได้ว่าน้องตอดแล้ว พอหายแพ้ท้องก็อยากกินนู่นนี่เต็มไปหมด แต่ตามใจปากไม่ได้เลยนะ น้ำหนักขึ้นเร็วมาก เริ่มมีอาการปวดชาแขนขานิดหน่อย ภาระหมอนวดก็เลยอยู่ที่คุณพ่อ วิตามินที่คุณพ่อให้ทานมีธาตุเหล็กน้ำมันปลา และแคลเซียม วันนี้มาเที่ยวขอแม่โชว์พุงนิดนึงนะ